แต่ตอนนี้ คณะพระธุดงค์ ธรรมปัญญาสถาน นำโดยพระอาจารย์หัสชัย ปัญญาทีโป นะและทีมงานช่างหัวมัน นะตอนนี้พระคุณเจ้าก็กำลังพิจารณาอาหาร นะตามมีตามได้นะครับ นะฉัน เพื่อยังอัตภาพนะวันนี้เราก็ พักอยู่กลางทุ่งนานะครับกลางทุ่งนาเมื่อคืนนี้ก็ อากาศเหน็บหนาว อากาศเหน็บหนาวพระคุณเจ้าก็ได้ สร้างความเพียรสร้างความเพียรโดยการรู้จัก ใช้ของ นะใช้ของอย่างเช่นกลด บาตรนะสิ่งของที่จำเป็น นะเพราะว่าการนอนกลางแจ้งนี้ก็ นะที่ตากผ้าก็ไม่มีนะไม่มีเชือกที่จะขึงตากผ้าท่านก็ ใช้ความเพียรในการ จำวัดเนี่ยก็เรียกว่า พระนักปฏิบัติ นะซึ่ง ท่านก็จะอยู่ง่ายนะกินง่าย นอนง่าย แต่ไม่มักง่าย นะพระ ที่เข้าร่วมโครงการธุดงค์ธรรมปัญญาสถานในคราวครั้งนี้ก็ นะรวมทั้งสิ้น สามสิบ รูปด้วยกัน พร้อมทั้งโยม คนขับรถ นะอีกสองท่าน ก็มีหน่วยรถติดตาม นะคอย บรรทุกเสบียงพร้อมทั้งยารักษาโรค นะอีกสองคันซึ่งท่านก็นะติดตามไปให้ความอนุเคราะห์สงเคราะห์ นะรอรับพระคุณเจ้า ที่ท่านนะเจ็บ ป่วยตอนนี้เท้า เท้าของพระคุณเจ้าก็ นะแตกแล้วก็บวมนะหลายรูปหลายท่าน นะแล้วก็ เกิดอาการ เจ็บไข้ได้ป่วย นะแล้วก็มีดอกแคนะดอกแคลวก นะเพื่อ นะเป็นยาแก้ไข้นะเขาเรียกว่า คนสมัยโบราณเรียกว่า ไข้หัวลมไข้หัวลมเพราะฉะนั้น จึงมีดอกแค นะเอาไว้สมาน สมานไข้ นะหรือไม่ก็ต้องต้มใบมะขาม นะให้อาบ นะนี่ก็เป็นวิธีการแก้ไข้ของ คนเฒ่าคนแก่นะตอนนี้พระคุณเจ้าท่านก็ นะพิจารณาอาหารเพื่อยังอัตภาพ นะเพื่อที่จะได้ ต่อสู้กับ กิเลสนะทั้งหลายทั้งปวง นะเพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคน นะให้ดวงตาเห็นธรรมด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ